มาดูในเรื่องของการเตือนนะคะ โรคเชื้อรากินเนื้อในแมวค่ะ ที่หวั่นว่าจะมีการแพร่ระบาดไปทั่วนะคะ ประธานองค์กร เดอะโฮป สงขลาค่ะ ได้เตือนโรคเชื้อรากินเนื้อในแมวนั้นเป็นโรคติดต่อร้ายแรง หากไม่ควบคุมอาจลุกลามทั่วเมือง พร้อมแนะหลีกเลี่ยงการรวมแมวจร เพราะเสี่ยงต่อการระบาดของโรคร้ายค่ะ นางสมคิดบุงหงาชาติประธานองค์กรจัดสวัสดิการสัตว์ เดอะโฮป สงขลา ได้นำทีมเข้าช่วยเหลือแมวจรจัด เก้า ตัว ที่ป่วยด้วยโรคเชื้อราสปอโรทริโคซิส หรือที่รู้จักกันในชื่อเชื้อรากินเนื้อ หลังพบว่าอาการของแมวกลุ่มนี้รุนแรงขึ้นต่อเนื่องจากการรักษาที่ไม่ต่อเนื่องนะคะ เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดในวงกว้าง โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองหาดใหญ่ โดยแมวดังกล่าวเริ่มต้นจากจำนวนเพียง สอง ตัว ที่ถูกนำมาทิ้งไว้เมื่อประมาณ สาม ปีก่อน จนถูกเพื่อนบ้านที่สงสารนำอาหารมาให้ และเมื่อเวลาผ่านไปจำนวนแมวเพิ่มขึ้นเป็น เก้า ตัว โดยทั้งหมดเริ่มแสดงอาการของโรคในช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะมีอาการบวมที่จมูกและขา ซึ่งเป็นลักษณะของโรคเชื้อรากินเนื้อที่สามารถติดต่อกันผ่านการสัมผัสและดมกลิ่น
จากการเข้าตรวจสอบโดยทีม The Hope พบว่าแมวสองตัวมีอาการหนักมาก จนต้องส่งโรงพยาบาลสัตว์ เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนนะครับ ส่วนแมวอีกเจ็ดตัว ทีมงานได้เข้ามาดูแลในระบบการรักษาอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งการป้อนยาเป็นประจำวันละหนึ่งครั้ง การตรวจสุขภาพ การแยกแมวตัวผู้และตัวเมีย และการควบคุมความสะอาดร่วมกับเจ้าของเดิม นางสมคิดกล่าวว่าโรคดังกล่าวสามารถรักษาได้ แต่ต้องให้ยาต่อเนื่องครับ และดูแลอย่างใกล้ชิด หากปล่อยปละละเลยหรือไม่รักษาไม่ครบกำหนดตามแผนเนี่ย โรคจะลุกลามและแพร่กระจายไปยังแมวตัวอื่นๆได้ง่าย โดยเฉพาะหากอยู่รวมกันในพื้นที่เดียวกัน ด้านเจ้าของแมวก็เล่านะครับว่าเริ่มแรกไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงแมวจำนวนมาก แต่เพราะว่าความสงสารที่มีคนเอามาปล่อย จึงให้อาหารและที่อยู่ก่อนจะพบว่าแมวเริ่มมีแผลและอาการผิดปกติ จึงพาไปรักษาแต่ไม่หายขาด จนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือจาก The Hope ครับ
ทั้งนี้นะคะ แนวทางที่ควรดำเนินการคือการทำหมันฉีดวัคซีนพื้นฐาน และปล่อยให้แมวใช้ชีวิตในลักษณะของแมวชุมชน หรือหากต้องเลี้ยงในกรง ควรเป็นกรงที่ได้มาตรฐานตามหลัก Five Freedom คือมีพื้นที่ให้กระโดดได้ มีที่หลบพักคลายเครียด มีอาหารสะอาด มีกระบะทราย และได้รับการดูแลรักษาอย่างเหมาะสมค่ะ